สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ มื้อนี้ลุงเหิมป้าเฒ่า ป้าเฒ่าสิมาเว้าผู้ไทยเนาะ ในภาษาผู้ไทยบ้านป้า <coughs> ส่วนลุงเหิมมาเว้าก็บ่มาจักเทื่อให้เว้าไตนำกันนะ ถ่ายแต่คลิปให้ป้า นี่มาเว้าอันเว้าเรื่องที่เหลือเฒ่าละเด้อว่าซั่น <laughs> ไปเห็นคอลัมน์อันสู้เพื่อลูกว่าซั่น <laughs> ก็เลยอ่านแล้วก็ประทับใจนะ ว่าอันเฒ่าละเด้อว่าซั่น เลิกทำตัวเป็นเด็กๆ เอาแต่ใจได้แล้วว่าซั่น <laughs> เอ้า คือเฮาแท้ ตอนอยู่เฮ็ดนำงานก็ยังเครียดยังอันนั้นเด็กน้อยเนาะ แล้วก็อายุหลายขึ้น ภาวะทางอารมณ์และความคิด สติก็ต้องโตตามว่าซั่น <laughs> โอ้ แม่นอีหลี ป้าก็ว่านั่นนี่ล่ะ เพราะว่าให้เริ่มจากหยัง เริ่มจากรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นแน่ว่าซั่น ความคิดเห็น แม้นเขาเจ้าคิดมาที่ได้ยินสิขัดหู ขัดใจ แต่ถ้ามันเป็นความจริงเนาะ เป็นความจริงก็ต้องเรายอมรับให้ได้ เพิ่นว่าแนวนี้ล่ะ บ่แม่นว่า โอ๊ย มันหยังกูก็เก่งหมดคุอย่าง โอ้ มันละเข้าหมดคุอย่างแนวที่เห็นประสบการณ์ของป้าที่ผ่านๆ มาเนาะ เพิ่นว่านะ มันเห็น มันแม่นอีหลีได้ FC ทุกท่านเอ้ย เพิ่นว่าแนวนี้ล่ะ แล้วก็อันลองเฒ่าลงคู่มื้อคู่มื้อ เพิ่นว่านะ ถ้ามันเป็น แต่ถ้าอันยังใจบางลง ใจบางอีหลี เด็กน้อยถามว่า เด็กน้อยที่ลาออกจากแผนกป้านะ เขาว่า อันป้าเฒ่าเป็นไงมั่งอะ ลูกสาว ลูกสาว เอิ้นเพิ่นลูกสาว ลูกอีฟ คนสวยสาวบุรีรัมย์ อันว่า ป้าเฒ่าเป็นไงมั่ง ถามลูกโบที่เฮ็ดงานนำกัน โอ้ย เดี๋ยวนี้ใจบางมาก ว่าซั่น พูดอะไรก็ร้องไห้ ว่าซั่น ใจบาง ว่าซั่น ความอดทนเพิ่นต่ำเด้ เก็บความรู้สึกบ่ได้ ใส่อารมณ์ ใส่ความรุนแรงก็บ่ได้ ใส่ความรุนแรงแก้ปัญหา คิดไปเองว่า ยิ่งแรงยิ่งหลาย แล้วคนจะเกรงใจ มันบ่ได้จริงเด้อค่ะ <laughs> ว่าซั่น เพิ่นว่าแล้วนี่นะ คอลัมน์สู้เพื่อลูกอะนะ มันก็มีแหละบางคนนะว่า ถ้าโวยวายนี่เราก็จะได้ตามนั้นเลย ว่าซั่น <laughs> พยาบาลบางคนเพิ่นมาคุยกับป้า มันแม่นอีหลีบ่ มันจริงป้า ว่าเราโวยวายเราจะได้เลย ถ้าเราเงียบเขาก็ไม่จัดให้สักที <laughs> ว่าซั่น เอ้า แม่นบ่ ว่าซั่น คนที่นิ่งๆ บัดนี้บ่แสดงออกว่ากำลังคิดหยังอยู่ ว่ากำลังเฮ็ดหยังอยู่ ส่วนมากนะ คนสิเกรงใจ คนสิเกรงใจหลายกว่าอันเสียงดัง เสียงดังโวยวายนี่ คนสิบ่ค่อยเกรงใจ ที่สุดของความเงียบบ่แม่นความโวยวาย ใส่อารมณ์ ใส่อารมณ์ปาน เพิ่นว่าปานคนมีปมว่าซั่น พยายามปกปิด พยายามปกปิดของตัวเองอะนะ มีปม พอโดนสะกิดก็ทนบ่ได้ <laughs> ก็เลยโวยวายว่าซั่น โอ้ย คือวัดคุย่างคุแนวเนาะ ป้าว่า เราก็จะมานั่งในใจผู้เฒ่าแท้ ป้าว่า <laughs> อันว่านั่นนะ พอทนบ่ได้แล้วโตแล้วว่าซั่น โตแล้วนะ เฒ่าแล้วว่าซั่น เก็บความรู้สึกบ่ได้ จะอยู่ในสังคมได้แนวใดว่าซั่น เออ แม่น <laughs> บางคนคิดนะ บางคนคิดว่า ก้าวร้าว ก้าวร้าวนี่โวยวายนี่แปลว่าเก่งแหละ ว่ากูเก่งแหละ ว่านั้น ปากจัดก็แปลว่ากล้า กล้าที่จะพูด มีน้อง สมัยที่ป้ายังอายุประมาณ 30 เนาะ เด็กน้อยค่ะก็ 20 กว่านี่แหละ แบบไปเถียง แบบบ่อธิบายนะ เด็กหมู่รุ่นพี่ก็ยุว่า ไปเลย ไปเลย เข้าไปพูดเลย ว่าซั่น ก็เลยเข้าไปคุยกับหัวหน้า แบบมันบ่มีเหตุผลหยังนะ ออกมาว่าให้ป้าฟัง ป้าเฒ่า ป้าเฒ่า ว่าซั่น หนูน่ะไปเว้าใส่หัวหน้าแล้วว่าซั่น ป้าก็เลยเว้า เว้าแนวใด ถาม เว้าตามที่พี่เขาบอกนะ นี่ฟังพี่นะ ฟังป้านะ ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ เขาเรียกว่าเด็กก้าวร้าว ถ้าจะอธิบายอะไรต้องมีเหตุผล อย่าไปเชื่อคำยุ บางคนเขาก็ยุว่าไป ไป เข้าไปเลย เข้าไปเลย เข้าไปคุยเลย เราต้องมีเหตุผล ไปคุยกับหัวหน้า ไปคุยกับพี่เขา พี่เขารับทั้งนั้นแหละ ว่าอย่างเงี้ย จริงเหรอป้า ว่าซั่น เออ ทีหลังนะให้คิด ป้าก็ว่านั่นนี่นะ นั่นนะ ก็ค่อยบอกค่อยสอน บางทีเขาก็บ่ฮู้นะ บางทีเด็กน้อยบางคนก็โดนแรงยุจากเพื่อนๆ รุ่นพี่ หรือว่าแนวใดนะ รุ่นพี่บางคนก็ดีคือกันนะ บ่ได้เว้าอันนี้ก็ได้ ไปเลย ไปเลย ก็คือเอาเสียงน้องอะเป็น ให้น้องน่ะออกหน้าแทนประมาณนี้ค่ะ ว่าตัวเองบ่ออกหน้า แต่ว่ายุให้น้องไปเว้าอะนะ คนที่เสียหายก็คือน้องนะ นั่นแหละ ป้าก็บอกว่า อย่าไปเฮ็ดเด้อ บัดนี้ว่าโต้ตอบด้วยความรุนแรง สิเป็นคนมั่นใจ บ่ย้านไผ เพิ่นว่านี่ มันบ่ได้เด้ ในมุมมองของผู้ใหญ่เพิ่นก็สิมองไปแบบหนึ่ง ป้าก็เลยว่าบางทีก็เขาก็ยังน้อยอยู่เนาะ เด็กน้อยอายุ 20 กว่า หัวหน้าป้าลาวว่าแนวนี้เด้ มันบ่แม่นน้อยได้ ลาวว่าแนวนี้นะ ถ้าจบมาทำงาน ยิ่งทำงานสายโรงพยาบาลเนี่ย รับผิดชอบชีวิตคนไข้เลยนะ ลาวว่าไม่เด็กนะ คุณต้องรู้ภาวะ รู้รับผิดชอบชั่วดี รู้อะไรดีอะไรไม่ดี ลาวว่าเนี่ย รับผิดชอบชีวิตทั้งคน ลาวว่า เราต้องรอบคอบ ลาวว่าแนวนี้นะ เออ แม่นความลาวอีหลีเด้ เฮาสิจะไปมองว่า โอ๊ย เขายังน้อยอยู่ มันบ่ได้ ลาวว่าแนวนี้นะ ประมาณนี้ แล้วก็ที่แท้จริงอะแท้จริงก็คือ ของการแท้จริงของความเข้มแข็งเขาว่าอะไรนี่แหละแท้จริงของการสตรองว่า จากข้างในบ่ต้องหวั่นไหว <laughs> บ่ต้องวิ่งบ่ต้องวีนเพราะฉะนั้น ไม่แลกก็คือไม่ให้ราคา เฮาบ่ไปแลกก็คือบ่ให้ราคากับเขาแหละ แล้วก็บ่โต้ตอบบ่โต้ตอบตั้งหากที่แปลว่าบ่แค่บ่สนบ่ตอบ อะไรเงี้ยเฉยๆที่แท้จริงคนว่านั่นนี่แหละ แต่ก็เฮาก็ยืนอยู่ในเหตุผลของเฮานะคะ ประเภทนี้ที่มาเว้าให้ฟังที่ป้าอ่านมานะเจอมาหมดทุกคนมาอ่านคอลัมน์อันสู้เพื่อลูกเนี่ยโอ้มันแม่นเลยนะป้าอยากเอามาคุย คักๆนี่ต้องไปคุยต้องไปคุย <laughs> ต้องมาแซ่ขอบคุณหลายๆนะคะ อันนี้ก็เตือนสติเนาะบ่แม่นเตือนสติไผเตือนสติตัวเองพร้อมนะคะอันนี้เฒ่าแล้วนะวันนี้นะเลิกทำตัวเอาแต่ใจเป็นเด็กๆได้แล้วอายุมากขึ้นภาวะอารมณ์ความคิดก็ต้องโตตามว่าซั่นเพิ่นว่านั่นนี่แหละ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ FC ที่รับฟังภาษาผู้ไทยป้า อัน FC บางท่านก็ฟังบ่รู้เรื่องฟังรู้แน่บ่รู้แน่ <laughs> อยู่ต่างประเทศมันก็ก๊อปภาษาไทยของป้ามาเว้าภูไทย <laughs> ขอบคุณหลายๆนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะกลิ้งๆเพื่อเป็นกำลังใจลุงเหิมป้าเฒ่าในการทำคลิปต่อไป ผู้เฒ่าเฮ็ด YouTube ค่ะสองเฒ่าเฝ้าเฮ็ด YouTube เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ท้ายสุดนะคะเราก็มีเหยื่อตกปลาลุงเหิมป้าเฒ่ามาจำหน่ายคือเก้าค่ะเหยื่อตกปลานะคะ อันถ้าอันปลาได้กินนั้นเหยื่อลุงเหิมป้าเฒ่านี่โอ้ยได้เด้อหมานเด้อค่ะหมานหมานหมานอันนี้คือการนั้น บ่ได้โฆษณานะคะเรื่องจริงทั้งนั้นนะ ทักมาเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้า